สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็มาพบกับแอดมินอีกเช่นเคยนะคะวันนี้แอดมินก็จะมีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเงินเยียวยาประกันสังคม ทั้งมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ นะคะวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองห้าหกสี่ ที่สำนักงานประกันสังคมได้ทยอยโอนเงินเยียวยาเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ในพื้นที่ สิบหก จังหวัดสีแดงเข้มที่ขึ้นทะเบียนใหม่และจ่ายเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ระหว่างวันที่ สี่ สิงหาถึง ยี่สิบสี่ สิงหา สองห้าหกสี่ เฉพาะผู้ที่เช็คสถานะณวันที่ ยี่สิบ กันยาและขึ้นได้รับเงินเท่านั้น อัปเดตล่าสุดเวลา แปดนาฬิกา ส่วนสำหรับผู้ประกันตนมาตราอื่นๆจะทยอยโอนเงินในวันถัดไปตามกำหนดการเช็คสิทธิ์รับเงินเยียวยาประกันสังคมทั้งมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ หนึ่ง เข้าไปที่เว็บไซต์ประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช กดคลิกตรวจสอบตามสถานะผู้ประกันตน เช่น มาตรา สามสิบเก้า หรือมาตรา สี่สิบ สอง กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนและพิมพ์รหัสยืนยันตามที่เห็นบนหน้าจอแล้วกดตกลง สาม ระบบจะแสดงผลได้รับสิทธิ์ หากได้รับสิทธิ์จะขึ้นตัวอักษรสีเขียว ผู้ประกันตนที่ได้รับจะต้องผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อรับเงิน ในกรณีที่รับเงินครั้งแรกแล้ว หากเป็นงวดที่สองจะได้รับเงินโอนเข้าโดยอัตโนมัติ สี่ หากไม่ได้รับสิทธิ์จะขึ้นสีแดง ต้องรีบดำเนินการยื่นทบทวนสิทธิ์ที่สำนักงานประกันสังคมตามเงื่อนไขที่กำหนด อย่างไรก็ตามท่านผู้ชมก็อย่าลืมผูกบัญชีพร้อมเพย์กับบัตรประจำตัวประชาชนให้พร้อม เพื่อไม่พลาดสิทธิ์รับเงินเยียวยาจากประกันสังคม หากไม่ได้รับสิทธิ์สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ที่สำนักงานประกันสังคมทุกสาขา หรือส่งเอกสารทบทวนสิทธิ์เพื่อทบทวนไปทางไปรษณีย์กับประกันสังคมได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลา ไทม์ไลน์ประกันสังคมโอนเงินเยียวยามาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกสี่ โอนเงินเยียวยามาตรา สามสิบเก้า ที่ประกาศล็อกดาวน์ สอง เดือนในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้มคนละ ห้าพัน บาท จำนวน หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ล้านคน วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม กันยายน สองห้าหกสี่ โอนเงินเยียวยามาตรา สี่สิบ รอบสองในพื้นที่ สิบสาม จังหวัด จำนวน สี่ ล้านคน จะได้รับเงินเยียวยา สอง รอบอีกคนละ ห้าพัน บาท วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สอง ห้าหกสี่ โอนเงินเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดที่ประกาศล็อกดาวน์ สอง เดือน จำนวน สามจุดห้า ล้านคนจะได้รับเงินเยียวยารอบสองอีกคนละ สองพันห้าร้อย บาท วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองห้าหกสี่ โอนเงินเยียวยามาตรา สี่สิบ ในพื้นที่ สาม จังหวัด คือ ชลบุรี ฉะเชิงเทรา พระนครศรีอยุธยา จำนวน สามจุดสี่ห้า ล้านคนที่ขึ้นทะเบียนใหม่ และจ่ายเงินสมทบเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ระหว่างวันที่ สี่ ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกสี่ จะได้รับเงินเยียวยา สอง รอบคนละ ห้าพัน บาท รวมแล้วเป็น หนึ่งหมื่น บาท ถึงอย่างไรก็ตามท่านผู้ชมก็อย่าลืมเช็คสิทธิของท่านนะคะ เพราะวันนี้ก็เป็นวันแรกที่เริ่มโอนเงินให้ประกันสังคมมาตรา สี่สิบ กลุ่มแรกแล้ว สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนยังไม่ได้ก็ยื่นทบทวนสิทธิ์ได้เลยนะคะ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดสิทธิของท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ